ตอนนี้สร้างกำลังปรับหางลอตเตอรี่อยู่เลยครับ
ตายคนนี้หลายคนเลย ไม่เอาเลย
ใหม่ๆสดๆจากเตายังหอนๆอยู่
ของงานสี่ขั้นเนาะสันวันนี้
เนี่ยอะไรที่ล่ะ เรารู้ยังแต่บัด
อีบ่ขยับนอตขึ้น
บ่
ยุกกันนี่ขึ้นได้หรอ
มือใหม่ครับเป็นกะสั้นๆอยู่ครับเป็น
เป็นเด็กทางน้องเป็นเด็กกัน
ของเพิ่นนั่น ทางเรียบ บาดนี้มาพอทางคูขะ
ทางที่เดียว
ใหม่ๆนะครับ
อะไรก็ดี
L4018 SP บ่ท่านถือขี้ดิน
ใช่ของคนเป็นทางอย่าง
เสริมทัพ1คันนะครับเป็น4คันนะครับ สำหรับทีมงานเบาคุณพลคนมักดัน กำลังถอดสกี
เรากระบาดหน้ามาขันเลย
เดี๋ยว โอ้ยพูดเขาจะแจ็คมีผัวไปยังไม่ต้องต่อรถเดียว เยอะวะจ๊ะ
มันเกี่ยวไป
โอ้ยไปของไม่เหี่ยวอย่าง
มันเกี่ยวไปใครอีก
เป็นยังคือเอาหูเก่ามัน
เนี่ย
นี่ละหูสกีตัวนี้
มัน
โอ้
ไปมันยันมาเลย
เรากระบาดหน้านี่ของท่านนี่ มันนี่ก็ติด เรากระบาดหน้า
นี่คือเหตุผลของสร้างคูปตาเพิ่นว่าครับมันสูงเพิ่นว่า บริษัทเฮ็ดมาบ่ดีบ่หรือจังได
นี่กูตาเขา
คันนี้กัน นี่ดูแผลนี่
ไปไหมเอาเป็นแข็งนี่
นี่คือสภาพก่อนทำงาน เดี๋ยวมื้อแลงสิพามาเบิ่งสภาพหลังทำงาน
ไม่ต้นสิ สีผิวอยู่หรอ
ของเราจริงๆเองว่า
นี่มือ มือจับมือกินยันมัน
ก็ปล่อยให้ไม่ดีพันตัวนั้นไป
ปล่อยถึงโอ้โหท่าน
เดี๋ยวมีผู้หนึ่งเอาตีนเหยียบผู้หนึ่งนี่เดียวใส่เลย ชั่วแห้งแล้วมึง
จอบหมุนรุ่น RX 165E ตาช้าง คนติดตั้ง
พออยู่เลย
กระส่าง จอบหมุนกระส่าง
ยังอยู่ตัวหนึงอยู่
ยังอยู่ตัวหนึ่งอยู่มันทันบ่ น่าออกมาซะ
เขาเนี่ยเหรอ เพราะว่าเนี่ยมันเทียนข่อยมันสั้นโอ้ยวัน ที่ชัวร์จริงเหรอ โอ้ยอยู่ สร้างหางลงจำ
สร้างที่สาธิตวิธีการใส่
โอ้ยมาถ่ายขอมันสีกัน
ยู่จ่อย
ใส่
ใส่เผา
ใส่ครับใส่ โอ้ยสูตรพ่อคิวใส่ทั้งมันรถตัวนี้ก่อน ใส่ทั้งรถก่อนว่ารถมันยังหมุนได้รถตัวนี้หมุนบ่ได้วางที่ดินเนี่ย
บอกกับจู่กูใส่ให้หนีก่อน
เอ้าจะได้ใส่ไว้กันใส่ทั้งนั้นมันหมุนได้บัดนี้
สูตรไปสูตรมัน
บัดน่ะใส่ทั้งนี้ก่อนมันใส่ทั้งหมุนเอามือหมุนพอแล้วบัดนี้มือลำบัดนี้ มันสูตรไปสูตรมัน
ใช่แล้วตัวหลอกมา
ดึงออกมา
ดึงออกมาเดี๋ยว
ดึงออกมันดังแก๊ก
ตัวไหน
ดึงออกมา
มันนี่พักมันอยู่กลางนี่
นั่นน่ะดึงออกมาข้างนี้ มันจะได้น้ำหาเอาเฝ้าเจ้าของอย่างอีกอ่ะ
มันไม่รู้หรอกมันถอยมาปอก
จากแก้วท่า
พี่มองน้ำพี่กล้องมันอยู่พี่ สวัสดีครับมื้อนี้ครับทีมงานบ่าวขุนพลคนมักดันนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเข้า มาปั่น นาตมกันเบิ่งนะครับ สำหรับ L4018 SP นะครับขั้นที่ปั่นอยู่นี่ครับ เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆครับ หมู่บ้านนี่ครับผม เอามาลงตมเลยครับ วิธีการทำงานของ เสี่ยงอยู่ครับเอารถมาจอดถ่าไว้3คัน ย่านติดลมแล้วครับผมงานนี้ มีหม่องลมนะครับก็เลยเอามาป้องกันไว้ ทดสอบตอนรับน้องไม้เบิ่งครับมื้อนี้ ว่าสิโชคดีบ่สิติดลมบ่นะครับ หน้าปีนี้ว่านตมกันเลยครับปีนี้ ฝนมาเร็ว มาเร็วมาแห้งพร้อมนี้แล้วครับ กระเทินวานตมเลยพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สูบน้ำใส่เลยครับผม ยังเหม็นสีอยู่ครับพี่น้อง ตอนรับดองไม้เอามาเกลือขี้ตมเบิ่งก่อน <laughs> ผ่านบ่ผ่าน เบิ่งเอาครับพี่น้อง สำหรับขั้นที่แล่นอยู่นั่นเป็นสายกวนครับ <laughs> สายกวนไปเหยียบให้เขามีห้อยนะ <laughs> อยู่บ่เป็นแห่ง โพด ปรับให้พร้อมครับ เอาไปมาเพิ่นก็สิติดลมแน่นั่น <laughs> เว้นให้เขาลมแน่นั่น นั่นเห็นบ่ มันลงลมแล้ว ว่าแล้วมันต้องลงลม นั่นว่าแล้ว โอ้ท่านสุดควม ลมจนได้ ลมไปลมมากสิลมน้ำกัน
อยากกินเขากินนมเขากิน
นั่นเอาไปมามันก็สิลมยังวะ เอาโสโส
ใส่สูง เอาเป็นใส่ไหนมันติด
มันอยากได้เก็บสิเด้อ
ยกขึ้นเลย เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน เออมันต้องมีน้ำแนวนี้ สูตรลับ นี่ครับ สายยาเพิ่นครับ สร้างจอมลม เพิ่นอยากได้เราหายไกลโตบ่ กู พอขึ้นดอกแน่นี่ นี่ล่ะคือเห็นว่าบาปบ่แพ้บุญ สิมาถาดึงรถปั่น <laughs> กลับกันเป็นรถปั่นดึงรถมาถาดึง
รถ อีก2 คันเลยเดี๋ยวเรา
สลิงอยู่ใส่ป่ะนี่ อยู่เฮือน
นั่งเหตุผลกับแกรถ มันแก่เจือนได้เด้อ ครับวันนี้ บ่าวจุนครับ ที่รอดท่านสิอยู่
นี่ครับเป็นการ ปั่นนี้ตมนะครับโอ้ปั่นนี้ลม
หน่อยมันเหนียวซื้อมวยติดหมด ถอยขึ้นบ่ได้ เหมือนว่าผมก็บอกไว้เนาะ
ปั่นนี้ลม
แต่ข้างหลังไม่พอด
สังเกตเบิ่งปีที่เหยียบคันเร่งมันสั่นแงกไปเลยมันสั่น
จำ
ของใหม่เดี๋ยวมัน
นั่น
ขอได้ก่อนไม่ยาก
เนี่ยไม่หนักกว่านี้
บ่ติดดอก
ทางเท้ายี่สิบ
จังหวะนี้ละเอ้ย